ส่งเสริมเศรษฐกิจ คนมีการศึกษา พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน บูรณาการการท่องเที่ยว สิ่งแวดล้อมดี ชุมชนเข้มแข็ง เทศบาลตำบลกลางใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 32 หมู่ที่ 9 ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เทศบาลตำบลกลางใหญ่ เดิมได้รับการยกฐานะจากสภาตำบล เป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2539 และได้จัดตั้งเป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 เทศบาลตำบลกลางใหญ่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอบ้านผือ อยู่ห่างจากอำเภอบ้านผือ 15 กิโลเมตร ทิศเหนือจะหลดกับตำบลคำด้วง ทิศใต้จะหลดกับตำบลเมืองพาน ทิศตะวันออกจะหลดกับตำบลบ้านค้อ และทิศตะวันตกจะหลดกับอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่รับผิดชอบ 113.45 ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศ เป็นพื้นที่ราบตามแนวภูเขาภูพาน อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา มันสำปะหลัง คิดเป็น80%ของประชากรทั้งหมด เทศบาลตำบลกลางใหญ่ แบ่งการปกครองออกเป็น 13 หมู่บ้าน 2 เขตเลือกตั้ง มีจำนวนประชากร 8,726 คน ประชากรแฝงไม่ต่ำกว่า 800 คน จำนวนครัวเรือน 3,061 ครัวเรือน และจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 8,708 คน รายได้เฉลี่ยของประชากรในพื้นที่ 81,533.15 บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือน 22,205 บาทต่อคนต่อครัวเรือนต่อปี เทศบาลตำบลกลางใหญ่ มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด 70 คน ประกอบด้วยข้าราชการจำนวน 20 คน พนักงานจ้างจำนวน 41 คน และจ้างเหมาบริการจำนวน 9 คน รายได้ของเทศบาลตำบลกลางใหญ่จำนวน 31,808,100 บาท และรายได้จากเงินอุดหนุนจำนวน 9,430 บาท
ณ ตำบลเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ข้าวไม่ใช่แค่พืชผล แต่คือความหวังของผู้คน เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับความยากจน คนในชุมชนกลับหันมาหาความรู้เดิม เพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่จากภูมิปัญญาที่ชื่อว่าข้าวเม่า กลางใหญ่ประสบปัญหาความยากจนมายาวนาน คนส่วนใหญ่ปลูกข้าว ปลูกพืช แต่ราคาผลผลิตกลับตกต่ำ รายจ่ายมากกว่ารายรับ แต่ภายใต้ปัญหาเทศบาลตำบลกลางใหญ่เลือกที่จะฟังเสียงของประชาชน ในอดีต ข้าวเม่าเป็นเพียงของกินตามเทศกาล ทำจากข้าวเหนียวที่อายุแค่ 80 วัน เก็บสด คั่ว ตำ หอม นุ่ม หวาน แต่มากกว่านั้น มันคือมรดกจากบรรพบุรุษ เทศบาลตำบลกลางใหญ่ไม่เพียงอนุรักษ์ แต่ลงมือส่งเสริม ผนึกกำลังทุกภาคส่วน จัดงานแสดงสินค้า ถ่ายทอดความรู้ และยกระดับภูมิปัญญาให้เป็นอาชีพที่มั่นคง เมื่อคุณภาพคือหัวใจ เทศบาลร่วมกับโรงพยาบาล ตรวจสถานที่ผลิตให้ได้มาตรฐาน เทคโนโลยีถูกนำมาใช้ตั้งแต่การเก็บรักษาไปจนถึงช่องทางขาย ข้าวเม่ากลางใหญ่กลายเป็นสินค้าแห่งความภาคภูมิใจ ปี 2567 ข้าวเม่ากลางใหญ่คว้ารางวัล 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ได้รับเชิญแสดงสินค้าณใจกลางกรุงเทพมหานคร เสียงปรบมือจากเวทีระดับชาติ คือกำลังใจอันยิ่งใหญ่จากความรู้ของท้องถิ่น เมื่อข้าวเม่ากลายเป็นมากกว่าของกิน สู่ผลิตภัณฑ์สุขภาพ เครื่องสำอาง คนรุ่นใหม่ กลับบ้าน สร้างอาชีพ สร้างคุณค่า ร่วมถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ข้าวเม่าไม่ใช่แค่ผลผลิตจากข้าว แต่คือผลผลิตจากหัวใจของชุมชน ที่ลุกขึ้นมาร่วมกันสู้ สร้างชีวิตใหม่จากภูมิปัญญา ให้ชื่อของข้าวเม่ากลางใหญ่อยู่คู่แผ่นดินอีสานตลอดไป